สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูยิ้มอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูยิ้มจะพาเด็กๆ มาทำกิจกรรมในหนังสือเรียน เรื่องการรู้ค่าตัวเลขค่ะ รู้ค่าตัวเลขนะคะ เป็นสิ่งสำคัญ ตัวเลขในชีวิตประจำวันของเราเป็นสิ่งสำคัญมาก ให้เด็กๆ นะคะ เรียนรู้ตัวเลขไว้ เพราะว่าเวลาเราเดินออกจากบ้านปุ๊บ เราก็ต้องใช้ตัวเลขแล้วนะคะ ทั้งไปซื้อของก็ต้องใช้เงินจ่าย อันนี้ก็ต้องเป็นการคิดเลขเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเด็กๆ จะต้องเรียนรู้ว่าสิ่งของของเราแต่ละอย่างมีค่า มีราคาเท่าไหร่ เราจะได้จ่ายเงินถูกนะคะ มาดูกันที่กิจกรรมแรกของเรา นั่นก็คือการรู้ค่าตัวเลขนะคะ เด็กๆ จะเห็นว่าในหน้านี้จะมีสิ่งของที่จะให้เด็กๆ ไปซื้ออยู่ ในสิ่งของเหล่านี้นะคะ จะมีราคาบอกให้เรา ให้เรานะคะ ดูราคาของสิ่งของเหล่านั้น แล้วก็โยงลงไปหาจำนวนเงินตามที่เป็นราคาของสิ่งของนะคะ สิ่งของนี้ราคาเท่าไหร่ เราก็ต้องไปนับจำนวนเงินที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ข้างล่าง ว่าตรงกับอันไหน ให้โยงเส้นให้ถูกต้องเลย ไปกันที่หน้าต่อไป หน้านี้เด็กๆ รู้ไหมคะว่า บ้านแต่ละหลังนั้นมีบ้านเลขที่ที่ไม่เหมือนกัน เวลาเด็กๆ อยากรู้ว่าบ้านเลขที่ของเราบ้านเลขที่อะไร ให้เราไปดูที่หน้าบ้าน ก็จะมีตัวเลขติดอยู่ รู้ไหมคะว่าบ้านเลขที่สำคัญมาก เวลาเราซื้อของหรือว่าคุณไปรษณีย์มาส่งของ เขาก็จะต้องระบุว่าสิ่งของอยู่บ้านเลขที่ไหน เพื่อให้เขาเอาของมาส่งให้เราถูกต้องนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องให้เด็กๆ ทำเหมือนกัน ก็คือหน้านี้เลย ให้เราเติมบ้านเลขที่ของเรานะคะ ลงไปในช่องว่างที่กำหนดให้ค่ะ รู้ไหมว่าบ้านแต่ละหลังมีเลขไม่เหมือนกัน บ้านของเราอยู่บ้านเลขที่อะไร แล้วก็เติมลงไปเลยนะคะเด็กๆ ไปกันที่กิจกรรมแสนสนุก กิจกรรมสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือการระบายสีรูปภาพค่ะ เป็นรูปภาพของปลา ให้เด็กๆ นะคะ ดูว่าในวงกลมข้างบนเขาจะมีสีแล้วก็ตัวเลขกำหนดอยู่ให้เรานะคะ ดูรูปภาพของปลา ในปลาจะมีตัวเลขอยู่ ให้เราบวกเลขของปลานะคะ ว่าได้จำนวนเท่าไหร่ หลังจากนั้นให้เราไปดูตัวเลขข้างบนว่าตรงกับวงกลมสีอะไร เมื่อรู้คำตอบแล้ว เราก็เอาสีที่อยู่ตามตัวเลขนั้น มาระบายในตัวปลาให้ถูกต้องเลยนะคะ ได้เลขเท่าไหร่ระบายปลาให้เป็นสีเดียวกับตัวเลขเลย ลงมือทำได้เลยนะคะ การระบายสีรูปปลาในหน้านี้ วันนี้เราก็เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขไปแล้ว เด็กๆรู้หรือยังว่าตัวเลขมีความสำคัญกับชีวิตประจำวันของเรามาก เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องตั้งใจเรียนนะคะ คณิตศาสตร์ สำหรับวันนี้ครูเยี่ยมก็ฝากให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจเรียนแล้วก็อยู่ที่บ้านอย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานเพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตของเราด้วยนะคะเด็กๆ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ